ปฏิวัติเสียวเลยเฮ็ดโอเคบาาติดต่อะไปพี่น้องไปทักทายสบายดีสบายดีกันย่ามบรรยากาศเอ่อซีคึมคึมนะพี่น้องนะคึมแล้วมันนี่ คือม,มันค้อลมนี่แหละบ่แม่ป็นคือลมฝนลมเย็นลมหนาวเพราะว่าเข้าสู่หน้าหนาวแล้วพี่น,ออนอ้องเนาะลมเฮงเติอบอยู่มือ้อนี้ก็ได้ทักทายสวัสดีกันอยู่ทง่ทงไฮท่งนาอยู่เฮือนน้องสายฟ้าบุญทวีนี่แหละบารีซื้อสายไฟพอดีสร้างเพื่นโทรแจ้งว่าสายไฟบ่พอเนาะอา่สายไฟเพิ่นได้แต่บ่บ,บ่ได้ฮอดครึ่งซสำน,นี้เด้สายไฟรหัสก็ฮอดน,นี่เจอเดี๋ยวนี้เด้ อ่ากระหอดต่นี้โครุอยู่โอ้ยนเนาะอ่าบริหารครึ่งหนึ่งใช่ไมันจากเครื่องนอกมันไปวัดมันเป็นซอ,องร้อยเม็ดอะไรไกลเดือบอ e ยู่อีน้องบริสุทธิ์มาซองก็ซื้อมาร้อยปลายเมตรนเนาะอ่าก็ละเจ็ดร้อยบาทมันก็ประมาณตีเป็นเงินกี่กับเก้าแสนปลายพี่น้องนี่เนาะอ่อปาปะปะเดี๋ยวลงไป ไปเบิงน้ำกันพอดีเมื่อนี้ทางพอสร้างพันมาเตรียมการไหวเบอร์อื่นพันสีมาดําเนินการมาสันดะเห็น้รอไงเนาะเมื่อนี้พันเห็ดบ่ได้พัน่าเป็นวันพระวันพระใหญ่วันศีลว์าสันวันศีลไปวันศีลดับสัมมาสันเนาะเออไะทีมงานก็บเซลเซลอยู่มาหลายคนเมื่นี้พี่น้องเลยโอเคโอเคไปไปลงไปเบิกน้ำกันก่อน โอ้ใช้เชือกันแท้นี่เอ้าหนักันบอกแห้งใช่ไบ่มาจะเคื่อนโอ้ยี้ห้อนกพี่แห้งเลยพี่ตุ้ยกินหออกันบ่มาจะเคื่อนเีบอกนั่นั่นก่อนเออเฮ้ยเอ้บายดีพ่อสวัสดีสวัสดีมาผู่เดียวบอนหน่อยมาผู่เดียวแล้วมาเดินสายไทยเอออ่า่าบายดีเด้อพ่อเด้อทายกันเด้อ

เล็กจะซอยใช่ไอเด้หนึ่งเข่าให้บ้านนิวหนึ่งเข่าให้บ้านนิวเข่าดูซับบ้เอออ่าบ้า่ฮอจานะอ๋อขบุกินเรอยฮะอ่ะพระทานเอาแล้วนะไปซึนนึกว่าชาคนมาหลายคนเลยเออมามือไดิมมา นึ่งใช้ไฟห่างเหงี่ยได้อันนั้นได้อันนั้นน,น,น,นะมองกอบใหม่ฮะนะพอสิบุคคมหลังคาบ่เปิดเอาตากแดดเลยบ่หวานเนาะเอา,าเงียบๆมาเอาซื้อนี่มาเลยเอาเมาือายไฟนี่โอ้เอตากคนดิแดกคนฝนตกหลายกับใครอย,ยู่อากาศมันหนาวอยู่ได้บ่นี่ได้อยู่ที่ได้ได้อยู่ มีมันแกนมาสไลด์คดบ้างเหเจ็ดสิบแต่ว่าซื้อมาสองก่อเออเจ็ดสิบเจ็ดสิบ่าทรโอเคมาได้เลยเเอไปบัตรสองกเลยตัวบิดไลกอกลยเจ็ดอยเจบาทสองแม่นสี่พันส่อยยยซะนี่สายฟ้าครับไปดึงไฟซอยไอ้เนี่ย เออกับเพิ่นเผาหดเข่าไงเพิ่นเผาโอ้ยสิหาพวกอยู่สำนันแหละไปมาเ,เจ้าเหระมาเมื่อเช้านี่มาเอ่ออุปกรณ์มาอะาร่าอ่าทนผเป็นที่อยันออไปนาครัพวพกิ้อ่าอ่าอ่าไปไปล่อยไป ฮอน,นี่ฮอตจะหนีเราบ่ของพ่อเนี่ยเออคนองก้ค่อ่านพ่อชีคนขั้วตอบน้นะคไม่เท้วลำบากยันถึงยุไปไปสวัสดีครับไปถือไปซอยกันเออไปไปอ่ไป,ไป,ไปเบอร้อยไป,ไป,ไป เออใส่คอไปเลยอ่าไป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 ้านักบุญอะโอ้ไกลเดรนี่ฮะกอดห้าหน่กอเจ็ดร้อยบาทนีแหัเรวเลยทำสตูอ่ะหนึ่งนึงก็าน้ำเต็มเลยเข่าวนี่จะเมนงามวันนี้ยไ อรอมาลมหนาวแล้วพีน่นแงนนอะไรที่หนาวเาเออเอหนาวสุดหนาวหนาวแล้วหนาก็ห่มผ้าว่ามีผ้าพื้นใยเลยห่มืนใ่เลยมังเอเอาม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 าจักแล้อมองโตฮะเออโอเคอไก่รีนี่เนาะ โอ้ผู้บริเวณใกล้ๆจงดิวันนี้มาแล้วอ่าคุณเจอคุณทามอไรลายเดีไมเพื่อนยจะเบิ้ลในคอนะมนีระลกเยนะโดยนดังไปบุญมีคนถามเจ้าถามมาได้ไหนคนดังโอ้สมดาเว้ยถามมาได้ไหนก่อน แม่โบบริงหาลงคลิปอ่าโอ้ผีหลุดดังแล้วขเจ้าอยู่นี่บ่พ่อข่าวกดีดีรอดไปใส่ตํานั้นซื้อไปใส่ไหมเออใส่กันอยู่นี่บอไฟไปเรน้องนิ้วช่อยพ่อมันจะได้เจ้าเป็นเจ้าเป็นพ่อเป็นไฟนี่บอลลี่พ่อเป็นยังไดงบอลลี่น้องมันก็ได้อยู่เรื่องไฟ เนี่ยจไปอเนียเดินเนี่ยเมัดงเอาไปอ่าสรางกันแล้วรียบร้อยเขาเกี่ยนฮะจะตั้งว่านี่แล้วตัเขาขึ้นตงสูงเลยย่รถต่ำก็ได้อ่ามาไกลมากยีอืมอยู่ด้วนเออ่นลมนี่แหละเห็เกี่ยวเน็่ๆนีในว่าและมันลมนะฮ บุญชงเพื่อมีแต่คนถามที่บอกคนดังนี่นี่เนาะนี่เนาะบ่ลึกขือแท้เฮ้ยดังคำหน้าคำตากันแล้นี่เออไปเลยไปบุญชงเพื่อแเลยให้พาไปเนี่ยมีวมันจังยดไพมันชัดคอนเฟิรนะข่าวอนเทอรเดียสะพานไพ่ได้แ้วมันมีกสะพานไพ่เราดึงที่ได้บอนิวนี่ เรือแต่ปูเชียวชานเด้อท่าดำเนินงานอีกอยัใชาย่วายยามาลีเบิร์นอันอันจอนเข้าเขาก็ย้อนสายเขาพอย้อนสายมันไอยก็ได้ถ้าถ้าจงดึงไปเป็นได้ได้เออกระดานมันอยู่น <in> ี่บอกระดานไฟอยู่นี่ติ กระดานไทมันอยู่กูแลเด็กระดานไฟใหญ่เลยเอเอาอยู่กระดานก็ได้มันตางชมนเอขนตเอาใช่เพิ่นกระโดดใหญ่เดีมันเออเอาตมันหมั่นคงนี่แหละนี่บอกมอโอ้ผมเมนได้โอ้าราพวกอยู่อยู่หัวกพุทธเพิงพุทธดีกันกันเสีเให้คักกิล Oh, điện đây, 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 thoại nó tui, uh. thì này yêu là thế hôm nay mặt có đi mặt miệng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  có đi mặt mặt miệng có đi đi có đi mặt miệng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  có đi mặt Ni cưới hên quá vẫn chào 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 มาพี่น้องมาดำเนินดำเนินการอยู่วัดต่อไฟอยู่วัดเพรอหมุดมือนั้นบอลี่ไปแจ้งทางเจ้าอาวาสเพลีนแล้วแล้วก็ไปแจ้งทางเท่าแก่ในโฮมเรียบร้อยแล้วเนาะมาต่อบบดนี้กับเื้อนขาไฟกับบอลี่เสียหายแล้วให้น้ำเท่าแก่เพื่อนมาขอต่ออยู่วัดแต่ว่าเท่ากับสีเปลืองสายไฟเนี่ยพี่น้องเลย ซีอสายไผ่นี่กับพันกว่าบาทเลยเพระว่ามันต่ออยู่วัดเลยมันมันแน่นอนนะด้วยเงินเพิ่นสายน้อยอีกอ่ะบ่ได้อีกแต่นี่กับสายไฟนี่แจ็คซีเนียได้อีกอยู่นี่ร้อยสี่สิบเมตรบอดีสือมาลองเบอร์ยิงหน่องว่าสีใกล้เห็นบ่ได้ใกล้จะดีเลยป้าเธอไปลองเน่งไปเบอร์สายไผ่เ่ยเป็นกระดา แต่ละคดเนี่ยในวัดนี่บเลยเนาะมันรบเออไปนั่นบอมันตำพดกันหลเขาก็้แงมันิ้รสูดีนิ่ง่แบริเบงพอช่างจดีบอบบนิชสูงเพื่นวะบเบกับกับาป็นวกเงาครับ

เป็นนี่มากนี่ก็บมันเป็นเาว้าปายแล้วบนี่ไกลเลยองชิลัดตัวอมบันเฮาบัดเฮาชิลัดไปพี่ผัดจิตือเฮือนเพิ่นเนาะรัดพี่แล้วจิตชื่อกว่วนี่ เออุดนแหนเ้าน <si ี่ทเป๊เอางาคุดคุมไหมเอ้าคุดคุมไหมมาใช่คุดคุมไหมเอ้าเสียมยูใช้บาทนี่เสียมไปไปเลยค่ะไม่อ้าล้วพมอนี่มอาันไปเร็วครับมันยานพดกบ่เฮาเฮาก็เคงสายไม้ก็ได้ที่ไอ้ว่าดึงสายนี่มานะมันเด Mandy mặt lạ vô. Một chi gái gói với giải. Onion, đi kính kính nhàn How kinh kinh xài, nga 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 cái đấy nga em em nga con, <laughs> rồi rồi, หน่อยเข่งๆมางานงานงานมานะ่เดี๋ยวๆพอสางพอเด้อพอเด้เอเดี๋ยวดึงตัวนี้มาก่อนโอเคโอเคเหนียวนาะสายไฟไทยอย่างดีนะนี่พี่น้องก็มันจบงานแล้วกะว่าให้น้องพันชัยเลยมันเถื่อมีงานต่ออยู่กับมาอีกแม่นกับโอน,นี่แลรกบอกกะว่าว,า,วาน้ำเพิน่นขังนี่แล้วว่าเท้าแล้วเฮือนพุ่นเด้อว่วาน้ำเท่าแกะหลุด้อยแล้วเท้าเฮือนแล้วพันแล้วจักเนี่ยได้พันกะบ่กได้าว,า,ว,า,วา,างยากแล้ว โ okay. อเคอ่ะทมๆมาหนิครับต้องมีเสียไม่ไปเออเออเอ๊ะเฮ้ยตึงไหมพี่เตอร์น้องๆเป็นมาสไยกัน เข่งเลยแข่งเลยได้เลพ่อข่อยแซ่ห์พอคือชิได้อยู่ทีเนาะวาเจ้าไก่เต๋อยนึ่ลยก้อนึงพี่นก้อนหนึงหอนี้นห่อจะก้ไม้นี้น่าจะพออยู่ได้ยี่โดตะกี้ว่าจะเารอยเม็ดถ่วแล้มันบบมี่ัน

มันปัญหาในการต่อไฟนิดนึงเป็นห้องเชื่อนน้องกันแต่ว่ายังดีทอมมี่ได้นี่ยังใกล้วัดเน่ยได้มันมาไก,ากลดดกูนี่ป้าทุกหนักหนักนอืงโอ้ไปอีกตลอดการได้หไหรวเาี่ยอืม Premises, yeah. ไปสิขึ้นโอ้รอนเด้บ่นอยู่นัเด้บ่นอยู่อึ๊บกำมันฮักไลยเซ็ตเซ็ตกระครังเราขึ ok ok bottle bottle ้นอย่างไรนะเซ็ตเราขึ้นบ่ขึ้นบ่อน้ำและเราขึ้นเลยเย็นละมันฮักเอาดึงไปบไปเป็นห่วงบ่อเลยห่วงต้นไม้บ่อครับเย็นต้นเย็นต้นไม้เป็นฮักที่บ่

เชียช่ยดที่นี่ก่อนเนี่ยเชียงมัดบ่บ่ขาดที่บ่ใช้ไฟปั้นนี่เลยเออขาดที่อะไรมาจับประยับไฟไฟไฟอะไรเนาะได้ป่ะได้ยู่ได้เรื่องยุลมเนาะโอ้ยน้วง ไก่เนาะอ่เตั้ไเต๋เซนต่เนาะเขาได้เนาะทีมัใกล้ใกล้เลีวคอเอ็ดตุยใส่ไฟพอจังเมตรใช่เกือบร้อยพูปัามันสามร้อยเมตรปุตโตสะเนี่ยไปามานี่อ่าอากาศหนักมา หัวข้าวเลยอไปพอพอพออยู่พี่น้องได้เรื่องอยู่เมนอยู่บ่อกเจ็ดสิบเจ้าบ่อก0ะล้รอยเมตรจเจ็ดสิบเจบบ่อมีเจ็ดสิบเมตรตัวเจ็ดสิบแต่ถามมหาสามสิบมีว่าบูมีอยู่ส่นหนึ่งเลาะทางไปพี่น้องถาว่าเ้าลัดก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ม่จีบไปถือเพื่อนเพื่อนนะก็เลยว่าอ้อมอ้อมเอาเลาะทางมาพี่ ชายตัวนี้ไปรักตัวนี้ <c oughs> ไปข้ามไหวหันก็นได้หมดเลย <c oughs> เอาเชียมได้เ <c oughs> ชียมมาเลยยงมันยานพดไว้ในตี้เชียมนะแล้วก็ข้าม <c oughs> ข้าม <c oughs> ข้ามไปอม,มันมันลมผมยานผม <c oughs> ให้เดาะนิ่งไปก่อน <c oughs> <c oughs> สายไฟขนาดสองจุดเอียงนี่แหละจักอย่าง,อางสองสองจุดหนึ่งหา้าสองจุดหนึ่งหา้าขนาดกลางวัวสันดกปีผลิตบ่อนสองพันห้าหาแมนอยู่บ้างดูว่าเลขมันดีสิป่ะลงมาเพิ่งปิดเลยเล่นิองไปเบิ้งขันได้แล้วก็โอเค พอดีให้น้องๆเปันฉากฟื้นฉากไฟเลยมันก็นสะดวกสบายเติมกันขึ้นเนาะอันนี้ก็ได้หนึ่งไหมป่ะพี่น้องเลยลมพัดเออเขาเย็นจ่วยจ่วยแล้วหอ,อดหนานาวแล้วไปนนองนองี้เนาะง่ายไม่รีบเข่าพอนนี้ก็ได้เออขอท่า ไปไปเข่าให้หนึงนี่ก็ได้หลายสอบได้นี่พีนนงง่น้อ่าไงต้องสนใจเข่าอยู่บอลลีงามมีลีโอ้เป็นงูนเป็นงูนอยู่เ,เข่าเมึนก็เออโอเคเนิ่งมากนิ่งมากอือไปดึงไปดึงไปบอว่าเรเข่าในแล้วอะ่ะเอาเงารถมันก็ถึงแนวมันจับแล้วได้บอสั่นเพราะาอ,ไอะไรหะเออ บ่เออยานเ่ามาส่เอาคุมเยนะหนุ่มเลยแม่เดี๋วด้ก็คือแเยนมาอกหลายอย่าดคุดๆแลเ้ย <S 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 ได้บ่น่าสิเรือจะเพราะว่าบีิเ่ณเรือเพื่อฮดในเฮือนพอดี่พาเบาเรือนะ่พอเบาบ่ าเรือก่อนาักเชียมอ่นเชียงอีกเลยได้ปะไปหาหมอเสียมไปได้แได้ล้วได้แล้วเออหกยโอเคคุดคุดคุดุดงโอ้กืถึงตีแล้วออไเอหนมดู้้อีูันนั่นนะทีู่ บุญทวีไป谢谢เกี่ยเข่าวน้ำอะไรนี่สาษามุกเดียโอเคจไ้เดี๋ยวห้ามจะจับลากมาแนบเรเออโอเคดูเรืองปูไปหอนพุ่นเลย โอ้มามาเอ้เหลือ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 พอดีเลยพอดีโอ้โหโบโบธึงชั่มประจักษ์เต้เลยเลยเพิ่มยกขึ้นอีกยกขึ้นอีกแล้วอีกปดนะครับปดปดปดอันนั้นมาอ่าจีจะ งานพลดไปเป้ไปก่อน,นบ่ไปก่นก็นได้โอเคเออติดต่อต่มันเล,นะลือหมเลือดีอันยังได้มาสองเกนะขนามาลอยเม็ดเปเลยนะก็บทอบบับบวพ่อมีลอยสี่สิบยังไงใครน,นี่เออบิ้ง Bừng đâu Đây vô Đứng mà hâm đi hoạt xíu lời Hết Ok Ba Bà... tít tờ

เออใบก็ได้แหละเขาก็จะมาเบิ้งก็ได้บใบพันมาเกี่ยวเข่าก็ได้<อ>ย่านเขาเพราะว่ามันเป็นชายบ้านเขาท,นนทำนจะจับ <c oughs> ได้ใช่ไหมใช่แล้วเสียงผ้าวพันว <c oughs> ่าดรอ้องไหก็ได้เบิ้งแขนเอาป้ปาป้าป้พญานาคได้นะสูงเติบเออเดี๋ยวขึ้นเลยเอออี่นั้นเป็นพญานาคเนาะห้าก้านเอาได้อีกนะเบิ้งฮักเด้อยหามเด้อทางนั้น ลอยอยู่บ่ไอ้สกอตดําเฮาซื้อมาอยู่ไดพ่ออยู่บ่พ่อมีอยู่ก้อนนึงเฮาซื้อมาก้อนนึงอยู่รจับตึดๆออจับนี่นะบ่ได้นําจับดๆโอเคเนาะพี่น้องแล้วจังไปลองิงไฟติว่าโอเคครบจบบริบูรณ์สายไฟเฮาได้อยู่ยังยังแต่ขั้นตอนลองไฟบัดนี้ลองไฟบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะชิชิชิ เฮงอยู่บ่อรุ่นได้เลอืมเราไปต่อบางพื้อนบางไฟก่อนจังว่ากันเออเ้าพี่น้องบรรยากาศเดออยู่องหน้าน้องสายฟ้าบารีซื้อสายไฟมาต่อกับแบงเอาเงินที่พ่อแม่พี่น้องเพิ่อนน่ะส่งมาซอยทางน้องน่องเพิ่นนั่นแหละแล้วก็แบมงมาซื้อสายไฟเบ 9, 000, ิดเก้าเซนหาที่พันกีบเป็นเงินกีบเป็นเงินไทยกับเบิดหนึ่งพันสี่ร้อยบาทเราพี่น้องนะเอาอานาะเอ่อกับซื้อหั่เอื้อยจึกๆนั่นแหละดี จักแล้วว่าเอ้ยเอ้ยถืกใช่เราขายเครื่องถืกเนี่ยแต่ชื่อฮันโดยชื่อฮันเอื่ยยโบได้ราคานี่ยเนี่ยนี้ก็ละเจ็ร้อยนี่โอเคอยู่ดีมีแห้งโชคมาล่ำรวยพี่น้องขอบคขอบใจได้ย์ไปขอบใจเด้ย์น้องนิวเด้มาช่วยกันโดยโดยไปพี่น้องเจอกันไหมโดย